ว้าว ไดโนเสาร์ อันนี้ไดโนเสาร์สี yellow yellow ว้าว ตัวต่อไปเป็นไดโนเสาร์อะไรนะน้องๆ ทำไมหัวมันเป็นแบบนี้ โอ้ย มันมีไฟตรงหัวด้วย ไดโนเสาร์ตัวเตี้ย เดินต้วมเตี้ยม ตัวต่อไปเป็น dragon นะคะน้องๆ ดู ว้าว ไดโนเสาร์ โอ้โห นี่มันแก๊งไดโนเสาร์พาเที่ยวนี่นะ โอ้โห ดูเลยน้องๆ มี อุ้ย มันหลบต้นไม้ด้วย จ๊ะเอ๋ dragon ว้าว T-Rex ว้าย มันไม่เดินแล้วน้องๆ อุ้ย เหลือตัวสุดท้าย เอาข้าลงมาด้วย ไดโนเสาร์บอก ไดโนเสาร์ไม่บอก ข้าบอกเอง นี่ ดูเลย นี่มันแก๊งไดโนเสาร์พาตะลุยเที่ยวนี่ มันลงมาจากต้นไม้ใหญ่แล้วน้องๆ โอ้ อุ้ย เดินได้หรือเปล่า T-Rex ของเรา เดินได้ไหม โอ้โห นี่ โอ้โห ดูนิ้ว ดูนิ้ว ดูนิ้วกับปากเขาเลย Dragon โอ้ย หงายท้องไปแล้ว ตัวนี้มันขี้อาย โอเคน้องๆ เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะน้องๆ บ๊ายบาย